สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะพามาชมลำไยที่เขาใหญ่นะครับ ลำไยที่ปลูกนี้คือลำไยพวงทองนะครับ ลำไยพวงทองนี่คาดว่าจะเกิดจากการกลายพันธุ์จากการเพาะเมล็ดของลำไยอีดอนะครับ แต่ได้ลักษณะที่เด่นกว่านะครับ ถ้าดูเนี่ยลักษณะผลเนี่ยถ้าใครเคยเห็นลำไยอีดอเนี่ย ลักษณะผลเนี่ยจะคล้ายกันมากนะครับ แม้กระทั่งลักษณะของใบ ซึ่งจะทำให้เราสังเกตได้ยากนะครับ ตอนนำกิ่งพันธุ์มาปลูกนะครับ จะรู้อีกทีก็คือเขาออกลูกออกมาแล้วนะครับ จุดเด่นของลำไยพวงทองเนี่ย เขาจะมีผลที่โตนะครับ มีเนื้อเยอะนะครับ เนื้อเขาเป็นสีเหลืองทองนะครับ รสชาติหวานกรอบ กำลังดีนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ย ผมชอบลำไยสายพันธุ์นี้นะครับ เนื่องจากว่า ผมสามารถทานได้ในปริมาณที่เยอะนะครับ ไม่เป็นร้อนใน นะครับ เดี๋ยวให้ดู สำหรับต้นนี้นี่ออกดกมากนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมที่ต้นอื่นบ้างนะครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะไม่ดกเท่าต้นก่อนหน้านี้นะครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่ดกมากเช่นกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในเดือนสิงหาคมนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าลำไยเนี่ยพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากถ่ายคลิปนี้ เราก็จะเก็บกันละนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ